15 คนที่ จะเข้าเล่นเกม Fall Guys นะครับผม จะติด Identity V อีกแล้วนะครับผม ก็ stream Fall Guys จะไปเรียก Identity V พอ stream Identity V จะไปเรียก Fall Guys นะครับผม โอเคครับด่านแรกของรอบนี้ของเกมนี้นะครับ จะเป็น Draw Dash นะครับผม ดื้อดื้อดื้อดึงตื้อตื้อดื้อดื้อดึง โอเคครับ ชอบ costume น้องกระดูกนะ ตัวดำๆมีลายกระดูกครับผมชอบข้างหน้าเราเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เราน้องไก่ไปก่อนนะผม น้องไก่ครับน้องไก่ ไปช้าๆก็ได้นะครับผมนี่โอเคครับ เอาไปด้วยครับไปด้วยอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นเอาไปขวาง วาย โอ้ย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 เจ็บจังเลยไปไม่ได้เลยครับผม ไปไม่ได้เลยครับผม นี่แน่ ตืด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 โอ้ยมีคนสะกิดผม โอ้ยครับแยกเป็นสองฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมนั่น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  ชนใหญ่ครับชนใหญ่เลย โอ้ยโอ้ยเล่นใหญ่นะครับผม โดดเลยครับผมแบบนี้ ล้มลุกยากจังเลยครับผม ล้มลุกยากจังเลย ลุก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 อย่าขวาโอ้โหโดนเต็มเต็มหัวนะครับโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆถึงหน่อย โอเคครับก็เข้ารอบแบบลุ้นนะครับเพราะว่าเรามาท้ายๆนะ เข้ารอบครับผม ด่านต่อไปนะครับเล่นฟุตบอลอีกแล้วนะครับผมแย่งบอลนะครับแย่งบอล อย่างที่บอกครับผมมักจะเลือกวิธีหาคนตกรอบมากกว่าอุ้ยมี ค้อนหมุนด้วยนะครับผม มีค้อนหมุนด้วยนะ แบบนี้มันจะตีแบบ มั่วๆสีแดงครับรอบนี้เราสีแดง นั่นมีเกลียวนั่น เอ้ยขอร้องรอบนี้อย่าสีน้ำอย่าสี มือปกไป โอ้ยอย่างนี้โดนตีสิครับพี่น้อง นี่แน่ เอาไปไว้ก่อน เอาไปไว้สีเหลือง พี่ซ่อมเลยนะเดี๋ยวผมจะไปแย่งขโมยโอ้โหพี่เขาตีทีเดียวนี่พุ่งเกือบออกเลยเนี่ย รู้สึกตอนนี้สีแดงใครๆก็ไม่รักนะครับผมเข้าใกล้ใครเขาก็ เอาแล้วเอาสี ออกไปก็ได้ออกมา ตอนนี้สีน้ำเงินอ้าวสีน้ำเงินเหลือ1นะผมเอาสีน้ำเงินออกดีกว่านะ ตื้อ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 ตอนนี้สีน้ำเงิน1นะครับผม พี่อย่าดึงผมสิครับพี่พี่อย่าดึงผมสิครับพี่ พี่โอ้โห สีน้ำเงิน3สีแดง0ไปแล้วตอนนี้ นี่แน่ กลายเป็นตอนนี้สีแดงมี1ลูกนะครับผมโอ้สบายแล้ว โอเคครับยังโชคดีครับยังไม่โชคดีเท่าไหร่นะยังเสมอ โอ้โห นี่แน่มงครับมงครับมงไม่ไปซะด้วย เอาไปสีไหนก่อนก็ได้ครับตอนนี้ มงไปไหนสีไหนก่อนนะ โอ้โห สีน้ำเงินเขาเหนียวจริงเลยนะครับผมเขาเหนียวจริงครับเขา เหนียวเขาลูกนี้ผมเอาลูกนี้ก็ได้อะ ตอนนี้สีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับ นี่สีน้ำเงินมี0ลูกนะครับผม ขออนุญาตทำยังไงก็ได้ให้สีน้ำเงินไม่ได้ลูกบอลนะครับ ที่สีมาจากสีเหลืองเราต้องมงนะครับผม โอเคครับสีน้ำเงินตกรอบนะครับผมรอบนี้ เข้ารอบไปแบบ หืดขึ้นคอนะครับผม มีการต่อเวลาไปถึง2ครั้งนะครับเพราะว่า สีเหลืองกับสีน้ำเงินเท่ากันนะครับ2ลูกเมื่อกี้ สีน้ำเงินเขาก็เหนียวนะ มีรอบหนึ่งที่เราสีแดงเหลือ0ด้วยนะ เกือบตกรอบแน่ โอเคครับทำไมมันนานจังเลย รอบที่แล้วก็นานอย่างนี้นะแล้วผมก็หลุดนะ โอเคครับด่านนี้ก็ ผลไม้เน้นๆนะครับผม เป็นด่านที่ผมไม่ค่อยมีความมั่นใจว่าจะเข้ารอบเท่าไหร่นะ คิดว่าโอกาสเข้ารอบน่าจะสักประมาณ 50-50 เลยล่ะ ผมเคยตกรอบบ่อยครับด่านนี้ ครับหลบมุมครับหลบมุมหลบมุมก่อนเลยครับผม หลบมุมครับผมนี่ส้มๆมาเนี่ยโอ้โหผลไม้ทั้งนั้น โอ้โห ว่าแล้วเชียว คนมีตั้งเยอะหล่นใส่ผม โอ้โห นี่ครับโดนตีครับโดนตีโดนตีโอ้โหหลบ เฮ้ยเข้ารอบแล้ว โอ้โหแบบ เกมนี้ยืนรอข้างหน้าไม่ดีนะครับผมมันจะมีไม้มากวาดด้วยนะแบบเนี่ยไม้เนี่ยที่โยนมาเนี่ย <laughs> ถ้ายืนรอข้างหน้ามากๆเนี่ยเดี๋ยวโดนไม้กวาดร่วงนะ ปุ้ง โอ้โหน่ารักครับน่ารักวิ่งกันต๊อกแดกต๊อกแดกเลย เหลืออีก5คนครับผมเข้ารอบ จบเกมครับผม โอเคครับด่านนี้เป็น Block Party นะครับผม Block Party นะก็เหมือนกับ จะมีบล็อกขึ้นมาจากด้านล่างนะครับผมแล้วผลักให้เราลงไปข้างหลังนะครับ เราต้องคอยหลบนะครับหลบเนี่ยประมาณนี้ครับผม หลบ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  ดูเอียงๆนิดนึงนะจะได้เห็นกันก่อนนะว่ามันมีขึ้นมาไหมนะ แต่ไปยืนข้างในมากไม่ดีนะครับเดี๋ยวโดนผลักนะครับผมผลักแล้วตกนะ ก็จะมีแบบคนที่อาจจะแกล้งคนอื่นบ้างนะอย่างเช่นผลักเผิกอะไรเงี้ย ฉะนั้นอย่าไปยืนใกล้มากครับผมนะ มีหลอกนะครับผมมีหลอกนะครับมีหลอกนะครับ อ้าวหลอกน้องไดโนเสาร์โอ้ยน้อง หลอกอันไหนหลอกอันไหนหลอกอันนั้นหลอกนะครับ มีหลอกไหม อันไหนหลอกอันไหนหลอกโอ้ย โอเคครับต่อไปเป็นไม้กระดกครับเอ้ยไม่ใช่เป็นไม้คาดเราต้องโดดนะ โดดครับผมอย่าผลักอย่าผลัก เมื่อกี้เขาดึงเรานะครับผม เพื่ออะไรเหรอเพื่อให้เราเสียหลักครับแล้วเรา โดนไม้กวาดหมายถึงว่ากวาดร่วงไปนะ เฮ้ยลุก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 พี่ใจเย็นลุกลุกลุก โดดครับผม เฮ้ยล้มล้มลุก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 ถ้าล้มต้องรีบลุกนะครับ คือตัวละครมันก็จะรีบลุกแหละแต่เรา นะอย่าพักอย่าพักอย่าพัก เขาชอบผลักให้เราตกนะ ไปยืนริมตรงนั้นมากไปไม่ดีนะครับ เราเป็นคนเล่นแบบ คือผมไม่ค่อยผลักใครนะ ไม่ค่อยแกล้งใครเท่าไหร่อะ แต่ยอมรับว่าในเกมเขาเป็นออกแบบมาให้แกล้งกันได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยผลักผลัก โอ้โห ลายน่ารักจังครับ เป็นสีดำขาว เหลือ10คนครับผม ด่านต่อไปน่าจะเป็นฟอร์บอลนะ เดานะครับ เดา เพราะว่าเหลือจำนวนคู่นะครับ แล้วก็ด่านต่อไปน่าจะเป็นทีม ไม่ใช่นะครับ <laughs> เดาผิดนะครับผม รอบนี้เป็นรอบชิงแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด10คน ตกรอบ9คนนะครับ ที่เหลือจะได้แชมป์นะครับ ถ้าตกน้ำพร้อมกันคนที่ตกทีหลัง ตกถึงพื้นทีหลังจะได้แชมป์ กรณีตกพร้อมกันนะ แล้วก็พื้นที่ยืนเนี่ย มันจะ ค่อยๆหล่นทีละอันนะครับผม แบบเนี้ย ผมว่าไปก่อนดีกว่า ตึ๊บ แม่เนี่ย ตื้อตื้อ ตื้อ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  เขาทำเพลงเพราะดีนะ บางทีว่างๆก็ทำเพลงเล่นไปด้วยนะครับผม อ้าว มาล่วงอันนี้ด้วย เนี่ยผมเดาว่าอัน อ้าว เฮ้ย โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนมาอยู่อันนี้หมดแล้วนะครับ เฮ้ย เกือบโดน โอเคครับ ตอนนี้เหลืออยู่อันเดียวแล้วครับผม ล่วงไปแค่2คนเนี่ยนะครับ เหลืออีกเป็น อีกตั้งประมาณ กะ8คน 6 7 โอ้ย ลืม เหลือ6คนนะครับ ไม่สิ ต้องบอกว่า7สิ ต้องการล่วงอีก7คนนะครับผม เพราะฉะนั้นจะมีอยู่8คนนะครับ โอ้ย ล่วงไปเกือบ 5โอเคครับ ลงไป1ครับ เหลือ4คนครับ ต้องการ3คนตกรอบ เหลือ2คนครับผม อ้าว จะมีคนตกรอบไหม ถ้าไม่ เอาเรื่องอะไร ถ้าไม่ดึงกันก็โอเคอยู่หรอก ตื้อตื้อตื้อ โอ้ยลุ้นนะครับ โดดเหลือคนเดียวนะ ต้องการคนเดียวตกรอบนะ จะเป็นผมหรือเป็นเขาอ่ะ มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ถึงขั้นเร็วมากนะครับ อ้าวเฮ้ย ผมตกรอบครับ เดี๋ยวก่อน ผมได้แชมป์เหรอ ผมได้แชมป์เหรอ แสดงว่าเมื่อกี้เขาร่วงเร็วกว่าผมนะ หรือเปล่า ผมจะดูผิดขอดูเช็คก่อน เมื่อกี้ขึ้นสีทองกับผมอะ สีทองเขาแสดงผมได้แชมป์ <laughs> โอเคครับผมได้แชมป์แบบงงๆนะ คือผมยอมรับผมงงมากเลยได้แชมป์ เพราะว่าผมเห็นตัวเองตกน้ำนะ งงอะ งง แชมป์แบบงงๆแล้วกัน กรณีแบบนี้น่าจะเกิดจากการที่เขาอาจจะร่วงน้ำก่อนผมก็ได้นะ ไม่รู้ครับ ได้แชมป์ถือว่าโอเคไว้ก่อน ก็ดีใจครับผม